การ์ตูน Lovely Sakura ตอนองค์หญิงแวมไพร์กับองค์ชายเทพปักษา อี พี ที่สิบ อะไรกัน พวก fairy นี่เอง นี่เธอมาแอบซุ่มดูพวกเรางั้นเหรอ
อย่าทำอะไรข้าเลย ข้าแค่ผ่านมา
แต่หล่อนก็รู้ความลับของท่านวาราไปแล้ว จะให้จัดการยังไงดีคะ ท่านวารา
ข้าอิ่มแล้วพอดีน่ะ เจ้าจะจัดการยังไงก็ทำไปเถอะพนา
ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วล่ะก็ข้าจะใช้มนต์ทำให้มันพูดไม่ได้ก็แล้วกันค่ะท่านวารา
น่ะไม่นะ อย่า ท่านพนา
<laughs> เพียงเท่านี้เจ้าก็จะไม่สามารถปากสว่างไปพูดบอกใครได้อีกแล้ว
องค์หญิงมินนี่เพคะ วันนี้แล้วสินะเพคะ ที่ต้องเข้าพิธีอภิเษก
ใช่ มาเรีย แล้วมันก็ตรงกับวันเกิดครบรอบ ยี่สิบ ปีของเราด้วย เราไม่อยากตื่นขึ้นมาด้วยซ้ำ
ทูลหัวของหม่อมฉัน อย่าได้พูดแบบนั้นเลยเพคะ
เจ้าก็รู้นี่ ว่าการต้องแต่งงานกับคนที่เราไม่ได้รัก ก็เหมือนกับการต้องตายทั้งเป็นอยู่แล้ว ถึงแม้ท่านคาสันจะรู้เรื่องชาติกำเนิดของเรา และจะเก็บเป็นความลับให้ก็ตาม เราเป็นอะไรไปน่ะ มันเกิดอะไรขึ้นกับเรา
มีอะไรผิดปกติหรือเพคะ
ปีก ปีกแฟรี่ของเรา เราไม่สามารถซ่อนมันได้อีกแล้ว
แล้วแบบนี้เราจะทำยังไงกันดีล่ะเพคะ
นี่มินนี่ยังแต่งตัวไม่เรียบร้อยอีกหรือ มาเรีย
องค์ราชินีเสด็จมาเพคะ
เปิดประตูเดี๋ยวนี้ มาเรีย
องค์หญิงมินนี่ ฟังหม่อมฉันนะเพคะ ท่านต้องหนีไป
ไม่ แล้วมาเรียล่ะ
แต่ท่านอยู่ที่นี่ไม่ได้อีกแล้วนะเพคะ หากองค์ราชาและองค์ราชินีเห็นตอนนี้แล้วก็จะต้องสังหารท่านแน่
อย่างนั้นมาเรียก็ไปกับเราสิ
หม่อมฉันสู้แสงแดดในโลกมนุษย์ไม่ได้ ถ้าไปด้วยก็มีแต่เป็นตัวถ่วง บินออกไปทางหน้าต่างซะเพคะองค์หญิงมินนี่ หม่อมฉันจะถ่วงเวลาให้
ไม่ได้ยินหรือไงมาเรีย เจ้ากำลังทำให้ข้าโมโหนะ มาเรีย ไม่นะ
หม่อมฉันสั่งให้หนีไปไง องค์หญิงมินนี่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองมาเรียของเราด้วยอย่าให้มาเรียเป็นอะไรเลย ตอนนี้เราต้องบินไปหาพ่อแม่ที่แท้จริงของเราสินะ นี่เจ้าเล่นตลกอะไรเอาตัวมินนี่ไปไว้ไหน
เป็นแค่สาวใช้กล้าท้าทายอำนาจข้าอย่างนั้นหรือ
ขออภัยเพคะ จะลงโทษหม่อมฉันยังไงก็ได้ แต่องค์หญิงมินนี่ไม่ได้รักท่านคาสัน หม่อมฉันสงสารจึงปล่อยตัวไป
เจ้าทำอย่างนี้ได้ยังไงกล้าถึงเพียงนี้พร้อมที่จะไปอยู่ในโลกหน้าแล้วสินะ ทหารจับตัวมันไปลงโทษหากใครทำให้ข้าพอใจข้าจะให้รางวัลอย่างงาม
อย่าคิดนะมาเรียว่าปล่อยมินนี่ไปแล้วเรื่องจะยุติข้าจะไปตามล่าตัวมาให้ได้
องค์ราชินีเพคะ ได้โปรด
วันนี้เป็นงานมงคลทำหน้าให้มันดีๆหน่อยสิลูกอาคิน
นี่มันอะไรกันคะ ทำไมลูกชายของพวกท่านทำหน้าตาราวกับถูกบังคับมา
ไม่มีอะไรหรอกครับพวกเราต้องขออภัยด้วยแล้วกัน
น่าสงสารท่านอาคินชะมัดเลย ถูกบังคับให้เข้าพิธีมั่น เป็นองค์ชายก็ต้องแบกรับภาระหน้าที่ละนะ แต่ดูแม่ธิดาแฟรี่นั่นสิ หน้าบานเลยเชียว
มาถึงแล้วที่นี่คือหุบเขาของพวกแฟรี่ แต่นั่นท่านอาคินกำลังจะเข้าพิธีมั่นกับธิดาของแฟรี่นี่นา
เอ๊ะ ผู้หญิงคนนี้ใครกันน่ะ ใส่ชุดเจ้าสาวซะด้วย เป็นแฟรี่เหมือนกันกับพวกเรา แต่ไม่เคยเห็นหน้าว่าอยู่ในเผ่าพวกเราเลยนะ หรือว่าจะมีเซอร์ไพรส์ในงานกันเนี่ย
ทุกคนคะเราต้องขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจที่จะมาทำลายพิธีแต่เราจำเป็นต้องพูดจริงๆ
นี่หล่อนคิดจะทำอะไรน่ะ ออกจากงานฉันไปเดี๋ยวนี้
ปีกแฟรี่องค์หญิงมินนี่นี่เรื่องราวมันเป็นยังไงน่ะเรากับวาราถูกสลับตัวกันตั้งแต่เด็กแต่เราไม่รู้ว่าเป็นฝีมือของใครหมายความว่าองค์หญิงมินนี่ไม่ใช่องค์หญิงแวมไพร์
ทุกคนอย่าไปฟังนะคะ แม่นี่น่ะกุเรื่องขึ้นมา นางหลงรักท่านอาคิน ถึงอยากจะแย่งไปจากข้า นี่มันอะไรกันคะเนี่ยท่านพี่คีรีข้าสับสนไปหมดแล้วค่ะ
แม่สาวน้อยแฟรี่ เธอน่ะมีหลักฐานไหมว่าที่พูดมาคือความจริง
เรื่องนั้นไม่มีหรอกค่ะแต่พวกท่านไม่เห็นความผิดปกติของนางบ้างหรือคะนางกลัวแดดใช่หรือไม่
จริงค่ะท่านพี่ วาราไม่เคยออกแดดเลย ตั้งแต่โตมา ขนาดจัดงานมั่น ยังขอให้จัดช่วงเย็นเลยค่ะ
นี่แกจงใจมาทำลายงานมั่นของท่านวารางั้นเหรอ ช้าก่อนเถอะครับทุกคน ผมอยากจะขอรับรองด้วยอีกคนหนึ่งน้องสาวของผมอยู่ๆก็พูดไม่ได้ แต่นางพยายามที่จะเขียนบนกระดาษอยู่ตลอดเวลาว่าท่านวาราเป็นแวมไพร์
อะไรนะ นี่ข้าเลี้ยงลูกแวมไพร์มาตลอดงั้นเหรอ
ท่านวาราคะท่าจะไม่ดีแล้วหนีก่อนเถอะค่ะ
โธ่ข้ากำลังจะได้เข้าพิธีหมั้นกับท่านอาคินอยู่แล้วเชียว
นี่ไม่ใช่เวลามาห่วงเรื่องผู้ชายนะคะ เราสองคนสู้กองทัพของพวกแฟรี่ไม่ได้หรอก ไปกันเถอะ เออ นี่หมายความว่า คนนี้คือธิดาแฟรี่ตัวจริงงั้นสินะคะ
นี่ใครเป็นคนทำเรื่องบ้าๆพวกนี้กัน ข้าอยากจะรู้จริงๆ
เป็นอย่างนี้นี่เองมินนี่ เจ้าไม่ใช่แวมไพร์
น้อย บังอาจมาต้มตุ๋นข้าร่วมยี่สิบปี ไม่นะเพคะ ท่านพ่อท่านแม่
คิดว่าจะหนีข้าพ้นงั้นเหรอ ลืมไปแล้วหรือไง ว่าข้าเป็นใคร ราชาทีอา
องค์หญิงมินนี่หลบออกมาเถอะ เราจะจัดการเอง ไม่ ท่านอาคิน ท่านคนเดียวไม่ไหวหรอก ท่านสู้อำนาจของท่านพ่อไม่ได้ มันกลายเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงกันคะ ท่านพี่วิหก งานมั่นกลายเป็นสมรภูมิรบไปซะแล้ว ฝันไปเถอะคาสัน ว่าแกจะเอาตัวองค์หญิงมินนี่กลับไปได้ง่ายๆ
ก็ลองดูไอ้มนุษย์นก
ระวังตัวด้วยนะลูกอาคิน
แย่แล้วล่ะทิชา ท่านอุสากับท่านคีรี และธิดาแฟรี่ ถูกพวกแวมไพร์ต้อนไปทางนั้นแล้ว พวกข้าน่ะ เป็นแวมไพร์ฆ่าได้หยามไม่ได้
ลูกสาวตัวจริงของข้าอยู่ที่ไหน ท่านพ่อท่านแม่เพคะ ใจเย็นๆก่อน วารานางหนีไปแล้ว
บังอาจมากเจ้าหัวหน้าแฟรี่ที่มาสลับตัวลูกข้า
พูดอะไรนะพวกเราไม่รู้เรื่อง
ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้มนุษย์นกดูอ่อนแรงลงแล้วนี่ชัยชนะนี้ต้องเป็นของข้า
แกมันก็เก่งแต่ปากนั่นแหละคาสัน เร็วเข้าเถอะค่ะท่านวารา ไม่รู้ว่าจะมีใครตามเรามาบ้าง
พนา นั่นใครกันที่มายืนขวางพวกเรา ในที่สุดก็มาถึงวันนี้สักที
เรื่องราวกำลังถึงจุดเดือดแล้วค่ะ แต่จบลงเพียงเท่านี้ก่อน ติดตามชม อี พี ที่ สิบเอ็ด ในวันเสาร์หน้าค่ะ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปของเรานะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ